Yeah, let's go.
สวัสดีครับพบกับแม็กนะครับจาก Mitsubishi นะครับก็อยู่ที่สาขานะครับ Mitsubishi Able Motor สาขาปากเกร็ดครับวันนี้แม็กจะพามาดูรถMitsubishi Xpander นะครับเป็นรุ่น GT ตัวที่อยู่ด้านหลังแม็กนะครับเป็นสีขาวนะครับราคาอยู่ที่ 873,000 บาทนะครับก็จะมาเปรียบเทียบนะครับสำหรับรถด้านซ้ายนะครับที่เป็นตัว standard เลยนะครับที่ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะครับกับตัวที่อยู่ทางด้านขวานะครับตัวนี้เราติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้ลูกค้านะครับเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละชิ้นมันต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มจากตัวฝั่งขวาก่อนเนาะที่ตกแต่งนะครับด้านหน้าก็ตกแต่งเป็นตัวอักษรโลโก้นะครับยอดฮิตเป็น Xpander นะครับที่ฝากระโปรงด้านหน้านะครับมากับชุดแต่งนะครับทรงไรเดอร์ยอดฮิตเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับไฟ daylight นะครับตัวนี้ติดตั้งให้ด้วยนะครับเป็น LED เลยนะครับนี่เนี่ยลูกค้าลองเปรียบเทียบดูครับด้านหน้านะครับดู ความต่างเนี่ยความสวยงามที่เรา แถมจบในโปรโมชั่นให้ลูกค้าเนี่ย คันตกแต่งเนี่ย สวยสปอร์ตมาก นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู จุดเด่นจุดที่2นะครับในส่วนของด้านข้างนะครับนี่เห็นไหมฮะ กระจกนะครับเรา wrap สติกเกอร์เป็นสีดำนะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะครับก็นี่ความสวยก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับอีกทั้งยังเรา wrap สติกเกอร์หลังคารถนะครับที่เป็นสีดำให้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถเนี่ยมันจะตัดกับสีขาวนะครับจะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับซึ่งสีเดิมจากโรงงานก็จะเป็นสีขาวนะครับมาจาก ตัวรถเลยนะครับ โอเคด้านข้างติดคิ้วกันสาดนะครับนี่อุปกรณ์ที่เราแถมให้ในโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับ ลายเส้นตะเข็บสีแดงนะครับตัดสีดำนะครับสเกิร์ต ทรงยอดฮิตเช่นเดียวกันครับนี่สวยๆนะครับ มือจับนะครับสีดำนี่ wrap สติกเกอร์นะครับตัวนี้ รถคันนี้บอกได้เลยว่ามองแบบคล้ายๆตัว limited เลยนะครับก็คือมีสีดำตัดขาวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเดิมๆจะเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้ ทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับติดเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะครับ ซึ่งกล้องมองหลังเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับทั้ง2รุ่น นะครับมีมาให้อยู่แล้ว ทีนี้เราเพิ่มเซ็นเซอร์ให้ลูกค้านะครับนี่แล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายนะครับนี่ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับเรียกได้ว่าดวงที่4เลยเพราะดวงที่3อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้เป็นดวงที่4นะครับอยู่ที่สเกิร์ตด้านท้ายนะครับนี่เป็น LED นะครับทรงสปอร์ตไรเดอร์ครับนี่ลูกค้าดูครับเดิมๆกับแบบแต่งนะครับ เราแถมให้ลูกค้าฟรีๆนะครับรถลูกค้ามีความสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับรถนะครับที่แม็กแถมให้ลูกค้าครับตามโปรโมชั่นเลยเราแต่งให้แบบนี้เลยนะครับซึ่งเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้เนาะก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าลูกค้าอยากจะตกแต่งชุดแต่งเป็นแบบไหนนะครับมีหลายแบบให้เลือกนะครับก็อันนี้ลูกค้ารอส่งมอบนะครับก็ลูกค้าเลือกมานะครับเป็นทรงสปอร์ตไรเดอร์ครับก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับจบอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับคือจ่ายจบเท่านี้ไม่มีเก็บเพิ่มนะครับลูกค้ากำเงินมาแค่ 39,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับเราจัดแต่งแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับนี่โอเคเนาะถ้าสนใจนะครับโทรหาแม็กที่เบอร์ 0971394943 นะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจหาได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ลูกค้านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ